เปิดคฤหาสน์ สปป.ลาว ธันวา สุริยจักร น้อยคนจะรู้แท้จริงเขาเป็นเศรษฐี เพิ่งรู้ตัวตนจริง แม้มาไทยเช่าห้องอยู่ เปิดคฤหาสน์ สปป.ลาว ของธันวา สุริยจักร น้อยคนที่จะรู้ว่าเป็นเศรษฐี เป็นพระเอกที่กำลังมาแรงมากๆเลยทีเดียวสำหรับธันวา สุริยจักร วันนี้ทีมงานจะพาไปส่องบ้านเยี่ยมบ้านที่สปป.ลาว แล้วยังมาสอนภาษาลาว คำพูดติดปากของคนลาว คือคำว่าโดย แปลว่านอบน้อมครับ คำพูดน่ารักดี พระเอกพาไปชมบ้านหลังใหญ่ ในพื้นที่กว้างขวาง พร้อมพาไปเจอพ่อแม่และน้องสาวสองคน ที่หนุ่มธันวาออกตัวว่าครอบครัวขี้อาย พูดน้อยมาก โดยคุณพ่อคุณแม่ทำอาหารพื้นเมืองที่ลาวเลี้ยงทีมงานที่ไปด้วย และยังพาไปบ้านย่าที่ปากเซ เป็นร้านบะหมี่ขายมานานมากตอนเด็กๆ กลับจากโรงเรียน พระเอกหนุ่มก็มาช่วยตีแป้ง นวดแป้งและทำบะหมี่ โดยหนุ่มธันวาเผยว่า เนื่องจากมีพื้นที่ พ่อและตนเองครอบครัวชอบฟุตบอลมากจึงทำสนามฟุตบอลให้คนเช่า พ่อลูกตั้งทีมเตะบอลกันเป็นประจำ ก่อนที่ธันวาจะพาไปเจอน้องสาวก็คือเปิ้ลและเป้า พร้อมทั้งคุณแม่คุณพ่อเรียกว่าสวยหล่อกันทั้งบ้านเนื่องจากดูแลสนามบอล ดูแลลูกค้าที่มาร้านอาหาร น้องสาวพระเอกดัง ยังมาส่งภาษาลาวเชิญชวนคนมาเที่ยวบ้านปากเซ มาเที่ยวที่ร้านด้วย อีกทั้งก่อนหน้านี้สาวกรีนเคยให้สัมภาษณ์ว่ากรีนคบกับธันวามา 7-8 ปีแล้ว สิ่งที่พิสูจน์เขาไม่ทิ้งเราตอนเราลำบาก กรีนยอมรับว่าใช่ เขาอยู่ด้วยทุกสถานการณ์ เขาทำให้กรีนอยู่ในลู่ทางที่ดี แม้กรีนจะเจอปัญหาคือตนเองวิธีคิดของเขา เรื่องการเงินสิ่งที่พ่อแม่สอนเขามาทำให้เราไม่เป๋ แล้วเขาก็เป็นตัวอย่างให้กรีน คิดดูเขาเป็นดาราเป็นพระเอก แต่เขายังอยู่ห้องคอนโดเล็กๆ แค่ 26 ตารางเมตร เขาไม่แคร์เรื่องนั้น เขาบอกว่าอยู่คอนโดเล็กๆ เขาไม่ต้องเสียค่าเช่าเยอะ เขาเป็นคนต่างชาติ เขาต้องต่อวีซ่าตลอด เขาต้องเก็บเงินมาทำแบบนี้